สวัสดีจ้าพี่น้อง วันนี้สิพาอันไปเบิ่งเครือบักอื้อ ตื่นขึ้นมายามเช้ามันหนาวเครือบักอื้อมันก็สดชื่น
เป็นหมากแล้วบ่
เป็นหมากเลยเด้เครือบักอื้อข่อย
เป็นหลายบ่
หลายอยู่เด้กระทั่งจอหมากก็มีหมากใหญ่แน่ได้ก็มี
โอ้ นี่เด้เนาะกำลังอันนี้ขึ้นหมาก
เบิ่งดู
โอ้ดอกหลายเนาะ เก็บไปลวกกินกับน้ำพริกก็ได้ได้เนี่ยดอกมันน่ะ
อืมได้ดอกนั่นนั่น
โอ้ยนี่เด้หมากบักใหญ่ นี่เด้
ดอกอันนั้นหันได้ แต่ว่าดอกตัวมัน
แต่ว่าบ่ทันแก่
จ่อหมากหันบ่ได้เด้ปลาไว้มันเป็นหมาก
บักอื้อหน่อยนี่แกงใส่กับอันนั้น อิหยังนะ แกงใส่กับพวกกระดูกหมูอ่อนแซ่บเนาะ
ข้างในก็มีหักก็มันสิรอดบ่ไม้ทาง
โอ้ยนี่บ่มันสิติดบ่เนี่ย
อันนี้จัง
ใส่
อันนี้มันถือไม้ใต้ทางมันนี่ ก็อย่ามัน
โอ้ยอันนี้บ่ติดดอก
บ่ติด
เหลืองเลย
อย่ามันสิเน่าก่อน
เน่าคักๆเป็นแบบนี้ โอ้ดอกหลายเนาะพี่เนาะ โอ้ยดอก
หลายหมากอยู่เด้
ดอกบักอื้อสีงามงาม สีเหลือง
เหลือง เหลืองอลาม
นี่เด้นี่แต่แท้นี่บ่ค่อยงามแต่เป็นดอก
เงามันน่ะนะ
บ่เหงามันบ่เนี่ย อืมเป็นดอกหลายหลายเขาเอิ้นดอกหยังนะดอกทางเนาะ
ดอกฟางมัน
เด้ก็มีหมากนำเด้เนี่ย
เก็บสุกไปเสบ
นี่นี่หมากอยู่นี่ก็มี
เอ้ย
นี่เด้
อืมกำลังแตก
นี่เด้อีกนี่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 ขึ้นมาพี่ก็มี
มันสิแตกมาฮะ
เป็นหลายอยู่เนาะหากปัญหาว่าสิติดหรือบ่
หาใหม่มาขำเครือมันไว้
ยอดงามงาม
มันกันมันเป็นหมากใหญ่มันหนักมันเครือมันอยู่
มาทางพี่มาเบิ่งทางพี่ก็มีหลายอยู่
น่าจะมันงามกำลังขึ้น
นั่นได้จังหวะนี่ นี่มีแต่ยอดงามมุกๆงามๆ
นี่ขานนั่น
เก็บนี่สิ มีอีกได้หมากมันแถวนี้แต่ว่าจะอยู่ไส นี่เด้นี่เด้คุณเสือง
อันนี้อันนี้ ไว้มันอันนั้นเดี๋ยวเอาดอกมันจำคือจะว่า
โอ้ยอันนี้เน่าแล้ว
ฮะ
หมากนี่เน่า นะ
ไม่ทางมันบ่
บ่แล้ว
ตัวเฮาบ่ได้จำมันทางหันนั่น
แม่นเบิ่งขวดมันอาจสิติดเนาะ
อืม
เน่าจ่อย บ่ได้กินดอกแบบนี้ ตาเสียดาย
แดงเฮ็ดลาบมาผักให้กินเลยเด้อ
ทิ่มเลยจังซี่
แล้วสอน ลาบบักฟักให้กินเด้อบ่แดงสิลวกโลบ่อื้อนี่
โอ้ยดอกบักอื้อพุ่น
เก็บโลบ่อื้อนี่ลวก บ่แดง ลาบบักฟัก
ยังดอกสีนี่งามงามเนาะสีดอกบักอื้อเนี่ยเหลืองอำลามอยู่ เพิ่นคือเอิ้นเหลืองอารามเพิ่นเอิ้นเหลืองอำลามเว้าก็บ่ถูก
พอเห็นดอกดาวเรืองเขา ของอีเตยบ่มันปลูกหรือของอีเตย
เป็นหยังมันหลายชั้นบ่
อืม ดอกเรือง สีเหลือง
โอ้ยล้างมือก่อนจับบักอื้อย่างบักอื้อ ทันได้ล้างถ้วยอากาศยังหนาวหลาย
เห็นอันต้นดอกไม้อยู่ หั่น
หาอันใด
อัน มันเป็นจังซี่เฮ้ยเป็นคือนิ้วมือนี่ เป็นคือข้อมือ
ดอกไม้
เออก็ต้นดอกไม้มันสิเป็นคล้ายดอกอัน แบบที่เฮาเอามาปลูก แต่ว่ามันสิเป็นนิ้วเป็นนิ้วสั้นๆจังซี่นะมันขึ้น มันบ่แม่นเป็นนิ้วกระจางยาวเลย
เป็นคือนิ้วคนนี่ว่าติ
เออเป็นคือนิ้วคนนิ้วกุดจังซี่นี่ ปุ้งๆปุ้งๆ
คือเอิ้นตะบองเพชรบ่จัก
จักแล้วเอาอันนี้เขาเอิ้น
มันมีหลายแบบใดตะบองเพชร
อืม
แบบยาวๆก็มี
แม่นก็ก็แบบแบบนี้นี่แหละแต่ว่ามันเป็นนิ้วเป็นนิ้วเป็นจางจังซี่ ว่าสิพอแนวเรามาปลูก บ่เอา
นี่นะเครือบักอึก็ต้องให้ไปทางนั้นเลยหั้นต้นกะเพรา
เอาได้เอาต้นกะเพรามาปลูกอยู่
อยู่ในป่า มันขึ้นเองมันหั้นแหล้ว
เออวันนั้นเก็บเอา ผัดกะเพรา
อันนี้นี่เอาใส่อยู่ใดเอาดอกอันนี้ใส่อยู่จักสิติดบ่ติดลองเบิ่ง ถ้าอยู่หมู่บ้านก่อน
มันมัน มันยกกับขนาดนั้น จะว่างเจ้าก็เฮ็ด
เสียดายเนาะหมากนั้นเนาะขวนบักใหญ่ๆแต่ว่า
จะว่างเจ้าก็จำไว้ให้มันติดตัวใดมันติดก็เอาตัวนั้นมันติดก็ได้ ลวกแซ่บแล้วหลอกจูบ อ่าคลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะพี่น้อง
สิไว้จะได้หักกะหานาทีหนึ่ง
บ่
แปดนาทีพู้น
โอ้ย นี่ข่อยสิพามาเบิ่งอันนี้ ข่อยอันนั้นไว้นี่
อิหยัง
นี่
บ่แห้งจักเทื่อไผพาเจ้าซักหมอนอันนี้
อัน จักมื้อแล้วนี่
โอ้ยตากแต่นี้หาปีหน้าก็บ่แห้งดอก
สามมื้อแล้ว
มันก็จั่งซั้นแหละ
มันยังบ่แห้งยังแห้งแต่เสือมันนี่
มันเน่าทางในพู้น ไผพาซักหมอน
ป้าอยู่นี่แล้วให้เพิ่นแห้งเองเพิ่นเนาะ
มีแต่เห็ดหั้นติมันสิออก
ออกดอก
เห็ดออกมาคุณเสื่องก็เก็บแกง
คันเฮ็ดบดเคยดอก
มันบ่แม่นเห็ดบดหั้นติ
บ่แห้งจักเทื่อเฮ็ดจั่งใดอาศัยแดดเบิดมื้อเบิดคืนก็บ่แห้ง
ถุงเท้าข้อยก็เจ้าก็บ่เก็บเนาะ
โอ้ก็ตากก็เออพร้อมกันนะมั้ง
ไปเก็บไปหั้น
ห้ามื้อ สามมื้อหรือห้ามื้อพร้อมกันนี่แหละ
อืม <laughs> เอาไปดม ใครอยู่ดอกซักแล้วใส่น้ำยาปรับผ้านุ่มอย่างดีบ่
หอมเลย ยังหอมอยู่
หอมจักกะดม หอมจักกะเก็บไว้ดมเจ้าหั้นแหละ
อ๋อก็ยังหอมอยู่
เอาไปวางไว้หั้นฝุ่น
ฝุ่นจะได้
เอาไว้เทิงเก้าอี้พี้
สิไปวางไว้เทิงเขายังมองเทิงสั่น
ดมไปทั่วทีปทั่วแดนเชื้อโรค
กะ ขออันมา หับไปเฮ็ดงาน สวยเลยเด้ สิได้ไปอยู่บน เฮ็ดงาน
จักแหล้ว ตากถุงเท้าก็ได้ห้ามื้อก็บ่เก็บ
ไปมื้อนี้มื้ออื่นก็บ่ได้ไปดอกก็ก็หยุด ไปเฮ็ดงาน มื้ออื่นเขาก็หยุด
แล้วหยุดจักมื้อ
หมดวันศุกร์หน้าพู้น
เอาพี่น้องคลิปนี้ก็ส่ำนี้ละก่อนคุณเสื่องเพิ่นสิไปเฮ็ดงานแล้วจ้า พ้อกันคลิปหน้าเนาะ